สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม บูชากัณฑ์เทศน์ และทรงทอดผ้าไตร
นอกจากพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ห้ารูปที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบไปแล้วนะครับก็ยังมีพระศาสนโสพลวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระพรหมเมธีวัดเทพศิรินทราวาส พระพรหมเวทีวัดไตรมิตรวิทยารามพระพรหมวชิรญาณวัดยานนาวา พระพรหมเมธาจารย์วัดบุรณสิริมาตยารามพระพรหมโมลีวัดพิชยญาติการาม พระพรหมสุธีวัดสะเกตพระธรรมปริยัติโมลีวัดทินกรนิมิตรนนทบุรีพระธรรมกิตติเมธีวัดสัมพันธวงศาราม พระธรรมวรเมธีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระธรรมวราภรณ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระเทพโมลีวัดราชผาติการาม พระเทพสารเวทีวัดบวรนิเวศวิหารพระเทพสิทธิวิมลวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระเทพมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามพระเทพปัญญาเมธีวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทรา พระเทพวรเวทีวัดบรมวงศ์พระนครศรีอยุธยา พระเทพวิริยาภรณ์วัดหัวลำโพงพระราชประสิทธิวิมลวัดระฆังโคสิตารามพระราชนันทมุนีวัดละหารนนทบุรี พระราชสิทธิเวทีวัดเจษฎารามสมุทรสาคร พระราชธรรมวาทีวัดประยุรวงศาวาส พระราชปริยัติวิมลวัดอาวุธวิกสิตาราม พระราชวิสุทธิโกศลวัดพิชยญาติการาม พระราชปริยัติยาภรณ์วัดเขียนเขตปทุมธานี พระราชรัตนสุธีวัชนะสงครามพระศรีสิทธิมุนีวัดสังเวชวิทยารามพระศรีวิสุทธิคุณวัดอินทราสุการามสุรินทร์ พระศรีรัตนโมลีวัดราชสิทธาราม พระอมรเมธีวัดตากฟ้านครสวรรค์ พระวีระธรรมมุนีวัดไตรมิตรวิทยาราม พระวิสุทธิพงษ์เมธีวัดเสวตฉัตรพระวิสุทธิภัทรธาดาวัดประยุรวงศาวาส พระโสพลสมุทรคุณวัดคันลัดสมุทรปราการพระญาณเวทีวัดบวรมงคลพระสิริชัยโสพลวัดมหาธาตุยุวราชลังสฤษดิ์ พระปริยัติโมลีวัดสารนาถธรรมารามระยอง พระพิมลภาวนาพิธานวัดโสธรวรารามฉะเชิงเทราพระพิพัฒน์ปริยัติสุนทรวัดเทพลีลาพระบูรพาคณาจารย์วัดบ้านโง้งปราจีนบุรี พระพิพัฒน์วราภรณ์วัดศรีสุดารามพระโสพลวิหารการวัดโพชัยหนองคายพระเมธาวินัยรสวัดพระศรีมหาธาตุพระวินัยสุธีวัดธาตุทอง และพระพิพิธพัฒนาธรวัดปริวาสครับ
อนิจจา
อนิจจาวัต
วัต
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
ปา ทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเต
อุปัชชิตวานิรุชันติเต
สังอุปสโม
สังอุป สโมสุโข
พระสงฆ์เท่านั้นสดับปกรณ์นะครับหรือว่าบังสุกุลนั่นเองครับ
ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปากปติ อิชิตังวติตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนราโสยถามณิโชติยโสยถา
สัพพิติโย
วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโร
ชชันตุสัพพ โร โค
วินัสสตุมาเต
เต
ภ
ภวันวันต
วัตวันต รายโย
รายโย สุขี
สุขี ที
อายุโก
ภวสัพพิ
ปิ ติโย
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
ชันตุสัพพ โร
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ที พายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลัง
อายัน
จะโค ทักขินาทินนาสังฆัมมิสุปฏิทิตาเท ครัตตังหิตายัสสถานโส อุปกาปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจะปตาอุลาราพลังจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ
อติเรกวัสสตังชีวตุ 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 ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุปรมินทมหาราชาสะปรมาราชินี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรมินทมหาราชวรัสสะ ปรมาราชินียาสหภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรม บพิตรพระราชสมภารเจ้า ทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เวลานี้สมควรแล้วอาตมภาพพระสงฆ์ทั้งปวง ขอถวายพระพรลา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอถวายพระพร
สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกศ ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา
และลำดับจากนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จะได้เสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งทรงธรรมไปขึ้นพระเมรุ โดยมีแปดตำรวจหลวง และนายทหารราชองครักษ์เชิญธงชัยพระครุฑพ่า ธงชัยราชกระบี่ยุทธนำเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะได้ทรงวางเครื่องราชสักการะพระศพ ทหารกองเกียรติยศพระศพเป่าแตรเดี่ยวสัญญาณนอนแล้วจบค่ะ
ท่านผู้ชมคะ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จสู่สวรรคาลัย เมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่างความเศร้าโศกเสียใจอย่างใหญ่หลวง แก่ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ด้วยประจักษ์ชัดว่าทรงอุทิศพระองค์บำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการ ล้วนทรงคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และประชาชนอย่างอเนกอนันต์ทรงเป็นสมเด็จพระโสธรเชษฐภคินี อันสนิทแต่พระองค์เดียว ทั้งยังทรงเป็นผู้ที่ทรงเคารพนับถือ ในฐานะที่ทรงมีอุปการะคุณมาแต่หนหลังค่ะ พระกรณียกิจนะคะ และพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการศึกษา การกุศล รวมไปถึงการที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ศิลปวิทยาการแขนงต่างๆนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่พวกเราชาวไทยนั้นจะได้ร่วมกันถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งในการเสด็จสู่สวรรคาลัยอย่างงดงาม
และด้วยพระกรุณาธิคุณที่มากมายอเนกอนันต์นี้เองครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอในการถวายพระสมัญญาแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ว่าพระกัลยาณมิตราจารย์ อันมีความหมายคือพระอาจารย์ผู้เป็นกัลยาณมิตรที่ประเสริฐ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสำนึกในพระกรุณาธิคุณด้านการศึกษา
นิจา
ของต่อวงการการศึกษาของประเทศและปวงชนชาวไทยอันหาที่สุดมิได้ครับ
วัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข